เลขเด็ดเลขดัง ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 เลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับเลขเด็ดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 นั้น อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร วันจันทร์หน้าแล้วที่จะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์คอหวยต่างหวังเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ ถูกรางวัลที่ 1 กันทั้งนั้น แต่ก่อนจะรวย 6 ล้าน ก็ต้องขอมีเลขเด็ดก่อน ปัจจุบันครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายสถานที่ให้เกิดเลขเด็ดหวยแม่นมากเช่น เลขเด็ดคำชะโนด เลขเด็ดไอ้ไข่ เลขเด็ดส้มจุก เลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน แต่อีกหนึ่งสถานที่ให้เลขเด็ดเจ้าประจำ แนะนำขึ้นชื่อเรื่องของความแม่นก็คือ อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรครับ หากใครอยากไปไหว้ขอเลขหรือรับความโชคดีของอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร สามารถเดินทางไปได้ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ อยู่หมู่ที่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร พระนครศรีอยุธยา ยิ่งในช่วงใกล้วันลอตเตอรี่ออกอย่างนี้ ประชาชนครับจะเดินทางมาเนืองแน่น แต่ทางสถานที่ก็ได้มี ทำการจุดคัดกรอง เพื่อมั่นใจถึงความปลอดภัย ด้านในเมื่อเข้าไปถึงก็จะมีไฮไลท์เด็ดที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ พิธีเลขโสรสสารตะที่ทำกับอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร แล้วปรากฏตัวเลขออกมา ซึ่งตัวเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 64 ก็ออกมาชัดเจนนะครับ ได้แก่เลข 5 เลข 8 เลข 2 เลข 9 เลข 6 เลข 4 ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ซึ่งคอหวยก็เก็งเลขเด็ดนะครับที่น่าซื้อได้แก่เลข 28 26 แล้วก็ 54 นะครับ แอบกระซิบบอกหวยงวดนี้เลขมาแรงมากๆครับ คือเลข 26 รีบหาซื้อกันเลยเพราะไปสำรวจแผงลอตเตอรี่มาหลายแห่งแล้ว หาซื้อเลข 26 ไม่ได้